เดี๋ยวให้ดูจริงจังเลยนะซึ่งก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อันนี้จริงจังนะอ่ะ อ่ะนี่อันนี้คือกล่องสวยนะดูดูกล่องสวยอยู่ข้างบนก็เป็นสัญลักษณ์คีบะนะครับ เฮียข้างหลังเท่นะข้างหลังก็จะเป็น คีบะทั้งสามร่าง ก็แกะกล่องออกมา แกะกล่องมาปุ๊บนะครับ อุ้ยผิดด้าน ด้านนี้ด้านนี้อ่ะ ที่ให้มาทุก ทุกอย่างปกติก็จะเป็น กระดาษแข็งนะครับไว้ปิดนะครับแล้วก็มีคู่มือคู่มือเดี๋ยวดูคู่มือกัน กูคือกูจะได้ไม่โง่ไง คือเป็นไหมเวลาซื้อ ดี เอ็กซ์ หรือซื้อ ซี เอ็ม อ่ะมึงไม่เคยดูคู่มือเลย ถูกป่ะกูไม่เคยดูแล้วมึงดูแม่งให้มันหนาขนาดนี้พ่อมึงให้กูทำข้อสอบไงไอสัตว์ มึงให้กูทำข้อสอบมึงให้กูหนาขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ย นะครับเปิดมาหน้าแรกมันก็จะบอกว่าเฮ้ยแม่งมีเหี้ยอะไรบ้างนะอ่านไม่ออกไอสัตว์ นะอันนี้ก็จะบอกเออปึ๊บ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  ปึ๊บเปิดฐานตรงนี้นะเอาตรงนี้ออกนะนู่นนี่นั่นเอาช่างแม่งไปเฮ้ยกูก็อ่านไม่ออก กาลุกาลุปึ๊บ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 แปลงร่าง กาลุลุ อ้าวช่างมัน เอาฐานออกกันว่าอ่ะ ตัวนี้ตัวเป็นตัวคีย์แบ็กนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันตาแดงก่อน
俺様はキバットバット三世。
เนี่ยพอกดปุ๊บปากก็จะอ้าออกมา การุด คือมันต้องอะไรไงวะ อ่าโอเค นี่มันก็จะแปลงร่างนะครับ นะก็เอามาใส่กับ belt นะครับ belt ก็จะเป็นแปลงร่างนะครับ ถ้าเรากดกดปกติจะมีแล้วตาแดงก็จะค้างอยู่อย่างนี้นะ กดก็ยังไม่มีผลอะไรนะตอนนี้กดก็ไม่มีผลอะไรก็เป็นปากพังงาพังงาพังงาปกติ ถ้าเรามาใช้กับ อ่าลองมาใช้บัตเชอร์ป่ะวะ เออบัตเชอร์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  มันใส่อย่างนี้ป่ะวะกูจำไม่ได้นะ ถ้าจะอย่างนี้อย่างนี้ป่ะวะด้านนี้ป่ะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ มึงใจเย็นไอ้เหี้ย ใจเย็น กำลังดูว่าถูกได้ป่ะวะไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะพ่อมึงในสัตว์มึงจะเป็นหมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่นะโอเคต้องเป็นด้านนี้ต้องเป็นด้านนี้มันจะเข้าล็อกนะครับ จะบอกว่าไม่ใช่ เกี่ยวมันต้องพอดีกับตรงเนี้ยแล้วก็แล้วก็คา อัง ยกปากขึ้นแล้วเสียบตรงช่องปากครับพี่เต้ ไม่ต่างกับดีเพกกี้แต่ใสอ้าวเหรออ่ะ
こいつは特別だぜ。
ไอเนี่ย คือกูเหมือนคนโง่เล่นอ่ะ อ่ะกูว่าด้านเนี้ยใช่ เอาโอเคมาแล้วไอ้เหี้ย แต่กูไม่ชอบเหมือนรู้ป่ะทำไมตามันมันไม่มันไม่มันไม่เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่ะ เย็ดแม่ กูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเล่นมึงเคยเล่นแล้วโอ้โห โอเค เท่แล้วเท่แล้วอันนี้หล่อเท่แล้ว นี่เดี๋ยวกูศึกษากันนะกูจะเล็งอ่ายัดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่อ่าโอเคมาแล้ว มาแล้ว คือกูไม่ค่อยอยากกล้าเล่นพวกเหี้ยนี้เยอะกูกลัวมันเป็นรอย เออแสงลำบากคนตัดชิบหายเลยกูจะบอกให้ แล้วมันก็ค่อนข้างแน่นเนาะเวลาเสียบอ่าเดี๋ยวลองมาเป็นการุลุ การุลุเซเบอร์ชอบตรงที่ว่ามันเป็นสี metallic นะครับพวก สายพวกเหี้ยอะไรมันเป็นสี metallic หมดเลยอ้าว เสียบตรงด้านนี้ มันก็ โอเคถูกแล้วปึ๊บ อ่าการุลุเซเบอร์ ยังเลยครับ แต่ทำไมตาไม่เปลี่ยนสีอะ หรือว่ากูเล่นผิดวะ ตาไม่เปลี่ยนสีอะทำไมตาไม่เปลี่ยนสีอะ โอ้โหมึงเพิ่งจินตนาการได้ว่ามึงต้องเปลี่ยนเสียงไอ้สัตว์ เฮ้ยก็โอเคนะก็โอเคอะ คือกูโอเคตรงตรงตรงสีตากับอะไรมันเนี่ย เปลี่ยนอันเป็นอันเป็นอันเป็นอันปากกาแล้วกันนะก็มีก็ไม่กี่ร่างแหละ นี่นะครับกูก็ใส่ไป โอเค ล็อกก้าแฮมเมอร์ คือพวกเนี้ยแม่งต้องศึกษาหมดเลยนะถ้ามึงจะเล่นตัวตัวไหนเนี่ยซึ่งแต่ละตัวแม่งลูกเล่นไม่เหมือนกันคูกะแม่งก็มีทั้งระบบสแกนมือทั้งแบบกดไอ้เหี้ย เย่เป็นสีม่วง เอ้ยแต่แต่แต่ไฟสวยนะชอบไฟไฟสวยมาก ใช้คำว่าไฟแม่งสวยชิบหายเลย นะอันนี้ด็อกก้า ด็อกก้าต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่ะอันนี้ตอนใช้เป็นมอไซค์ป่ะไม่แน่ใจ สำหรับอันนี้
俺様はキラットバットさん世。
แล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนตัวก็ เพราะถ้ามองว่ามันเล่นหมดนี่แล้วมันก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแล้วอะเพราะมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบของเสริมเยอะอะ คือดาบมันก็ไม่ได้ทำเว้ย ดาบมันก็ไม่ได้ทำ
キャッシュルドラー。
นี่น่าจะเรียกมังกรป่ะไอ้เหี้ยมังกรปราสาทอะ ตัวนี้หน้ากากมันให้มาสองตานะ มันให้ตาแดงกับตาขาวมาไอ้ขี้ขาตาขาวไอ้สัตว์ ไอ้เอาเอาออก แล้วก็จะเหลืออีกอันนึงน่าจะอันสุดท้ายป่ะที่เป็น Wake Up ป่ะ Wake Up Fever ป่ะใช่ไหมไม้ตายมั้งไอ้เหี้ย เป็น Wake Up Fever ใช่ป่ะวะ Wake Up ป่ะไม่รู้นะ ไม่ไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยเป๊ะ ใช่ Wake Up ไม่ตายนะไอ้เหี้ยกระโดดตีลังกากระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ เขาเรียกอะไรกลับหัวนะแล้วโดดถีบลงมาไอ้ เนี่ยคร่าวๆนะครับของ ของคีย์ทั้งหมดของเขาเรียกว่าของนกหวีดทั้งหมดอ่ะของนกหวีดทั้งหมดก็จะประมาณนี้ แต่คือที่เหลือก็ยังมีนะอย่างไอตัว อันนี้ก็เหมือนในหนังอยู่ไอ ที่เก็บนกหวีดนะเป็นสีแดงเมทัลลิกหมดเลย ชอบตรงสีชอบตรงสีแหละที่มันเป็นสีแดงเมทัลลิกอ่ะ แล้วก็ล็อกหลังก็มีนะครับปกตินะเป็น เรียกเป็นเป็นสีเมทัลลิกหมดเลยนะชอบอย่างเดียวคือตรงที่เป็นสีเมทัลลิกที่เหลือก็เฉยๆอ่ะไม่ ไม่ได้ตื่นตาตื่นใจอะไรสักเท่าไหร่ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะไอ้เหี้ยใครชอบไม่ชอบนะก็ ความชอบส่วนบุคคลเนี่ย นี่ซื้อมาก็แบบ ก็เอามารีวิวก่อนแล้วก็ขายต่อใครอยากได้ก็บอกยกเซ็ตเดี๋ยวเอา TATSULOT ให้ดูแต่กูยังงงอยู่ว่ามันคุยกันยังไง อ่ะตรงนี้นะครับมันก็ตอนเอาออกมันก็จะมีปุ่มกดนี่ปุ่มกดจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ปุ่มกดกดปุ๊บ กดปุ๊บดึงน้องออกมา มันก็จะเป็นเสียง คิบะโบยบิน
おい、俺様に活躍させろ。
ไอ้ตรงไอ้ตรงหลังหูก็จะมีปุ่ม
行くぜ。俺様のスピードについてこれるか。
ปุ่มไว้กดเป็นโหมด
はあ。
แต่ยังไม่รู้ว่ามันคุยกันยังไง บินไปไหนเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้ไอ้ TATSULOT เอากล่อง TATSULOT ให้ดู นะนี่ TATSULOT นะครับกล่องข้างหน้าก็จะเป็นนี่คิบะ Emperor เลย ด้านข้างก็เป็นก็ไม่มีรถ รอดูของลูกค้าว่ามีเหลือไหม ตรงนี้ก็คู่มือเหมือนกันนะฮะคู่มือมหาปลัย นะ คู่มือมหาปลัยที่ให้มาเยอะ เหมือนเดิม อ่าตัวนี้เป็นคีย์ เป็นคีย์เอ้ยไม่คีย์ไอ้เหี้ยนกหวีดไอ้สัตว์ แล้วก็ อ่ะตรงนี้เป็นนกหวีด น่าจะไม่ตายป่ะจำไม่ได้แหละนกหวีดอันนี้ อันนี้ก็เป็นโอ้ยหน้ากากก็มีให้เปลี่ยน หน้ากากอันนี้ไปเล่นกับคีย์แบ็กใช่ไหม ใช่ป่ะ ตัวนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้ก็จะเป็น ตัว ไอ้มังกรเจ้าปัญหาของเรามันชื่ออะไรวะ จำไม่ใช่จำไม่ได้แหละ TATSULOT ป่ะ TATSULOT อ่าชื่อมังกร TATSULOT นี้ไม่ได้ใส่ถ่านมาใส่ถ่านก็น่าจะ สาม เอ สองก้อนเหมือนเดิม อยากรู้มันคุยกันยังไงอะ เสียงกวนตีนมากเลยนะแต่สีสวยมากเลยพี่ เสียงกวนตีนมากเลยเสียงแม่งกวนตีนจัดเลยกวนตีนจ๋าเลย จะบินไปไหนใจเย็นโลก แป๊บหนึ่งนะขอใส่ก่อนโอเค นี่ใส่แบบไม่มีเบลนะครับ ไอตัวเนี้ย เหมือน ดี เอ็กซ์ หมดเลยถ้ากดอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยคล้ายๆ ดี เอ็กซ์ เลยนะเสียงเสริงอะไรคล้ายกันหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กับ ตัวแท่นของมันข้อมือ ข้อมือข้อมือข้อมือ ข้อไม้ข้อมือผูกข้อไม้ข้อมือ เดี๋ยวนะขอดูร่องดูอะไรก่อนใช่ตรงนี้ไหม อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ด้านไหนวะ น่าจะด้านนี้แหละถูกแล้วชิบหาย คือกดใส่ไม่ตรงแล้วพัง ใส่ไงวะ แป๊บหนึ่งนะ ขอศึกษากัน น่าจะอันนี้ปะอ่ะโอเค เนี่ยแหละ อันนี้ปึ๊บ ลอง ลองดึงก่อน อุ้ย เฮีย แม่งจะหลุดว่ะไอ้เหี้ยกูแม่งกลัวพังจัดเลย แล้วลองดึงดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มใช้ท่าเหมือนเดิม นี่เป็น Wake Up Fever เมื่อแต่เสียงแต่เสียงเยอะอยู่ เสียงนานอยู่ คือคนไทยชอบเสียงอะไรนานๆไอ้เหี้ย นกหวีดใส่คีบะ ดึงอีกทีนึง กาลุลุเซเบอร์ แค่นี้เหรอ มึงแค่นี้จริงๆเหรอ แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย เดี๋ยวลองให้ไอ้นี่ไอ้นี่พูด ลองให้นกหวีดใส่ปาก เอาอันไหนก็ได้เหรอ อันนี้ป่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้ดู นกหวีดใส่ปากคีบะ แดกซะลูก นี่ ผิดด้านอีกแล้ว อ้าว ทำไมไม่ทำอะไรเลยลูก นี่ไงใส่ปากคีบะแล้ว มันไม่เห็นคุยกันเลย มันตาแดงแป๊ดอย่างเดียว มันโมโหอ่ะ เฮ้ย มึงคุยกันหน่อยเดไม่คุยกันเลย ต้องใช้ตอนใส่เข็มขัด อ๋อ เราลองเอามาแปลงร่างก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไร เอามาแปลงร่างก่อน คืออยากเล่นก็ต้องได้เล่นเข้าใจปะ คือถ้ามีแล้วไม่เล่น ไม่รู้จะมีทำไม อ่ะ พี่บ่าต้องอยู่บนเข็มขัด โอเค อ่ะ การรู้ก่อนนะ และ แปลงร่างแล้ว เรามาแปลงร่างให้มันอีกครั้งนะ อ่ะ แล้วเอาก็คีย์เอาคีย์นี้ใส่ ดูได้มันจะเรียกกันไหม ดูในน้อง น้องจะเรียก น้องจะเรียกเพื่อนไหมน้อง น้องจะเรียกเพื่อนไหม อ๋อ มันจะเรียกอัสลอตโต แล้วก็จะบินมา ใส่แล้วอ่ะ แล้วมันยังไงต่อ คือกูรอดูมันคุยกันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ไหนอะ มึงมาสิลูกเขาเรียกมึงแล้วอ่ะลูก เอา TATSULOT ออกก่อนพี่ แล้วก็ต้องแปลงร่างใหม่เหรอ หรือว่าต้องปรับโหมดอันนี้ออกแล้ว อย่าบอกนะกูต้องแปลงร่างใหม่ อ๋อมาแล้ว มันปิวปิวปิวไปแล้ว เอออันนี้เซ็นเซอร์เจ๋งอันนี้เซ็นเซอร์เจ๋ง เอา TATSULOT นั้นออกแล้วก็เอาใส่กลับมาใช่ไหม แล้วก็เอานกหวีดกลับคืน เข้าฐาน ยากเหมือนกันเนี่ย อ่ะ แล้วไงต่อเอาออกแล้วแล้วยังไงต่อ มันไม่คุยกันอ่ะ หวัดดี ลำบากเหมือนกันเนี่ยกว่าจะให้มันคุยกันเนี่ย มันไม่คุยกันเลยอ่ะ ทำไมมันไม่คุยกัน ทำไม ทำไมไม่คุยกันไปโกรธกันมาจากชาติไหนฮะ ไปโกรธกันมาจากชาติปางก่อนที่ไหนฮะทำไมถึงไม่คุยกัน ทำไมทำไม ทำไมไม่คุย หืม เดี๋ยวนะ เอาใหม่ กูคาใจไอ้เหี้ย คือมึงต้องคุยกันเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอา TATSULOT วางไว้นี่ แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่ใหม่ แล้วทำไมไม่บ่นต่อวะ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นคิบะ Emperor Form แล้วไงต่อ แล้วทำไมไม่คุยกันอ่ะทำไมไม่คุยกัน ไปโกรธกันมาจากชาติปังไหนฮะ ทำไมถึงไม่คุยกัน ก็น่าจะเดิมๆแหละครับ เสียงไฟ เดิมๆ ก็หนุกดีแหละ แล้วเอา แล้วกดตรงคิบะด้านหลัง เดี๋ยวเอาออกมานะ หรือว่าผมไปกดไอ้นี่ไว้วะ ผมไปกดเป็นโหมด ต้องกดที่หัวคีย์แบทอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
おい、俺様に活躍させろ。行くぜ。俺様のスピードについてこれるか。
เออ
はあ。
อ่ะกดตรงหูคีย์แบท ไม่กดแล้วนะ
何やってんだよ、渡れ。おい、俺が行く。
เนี่ยกดแล้ว ไม่ มัน มันคุยกันเลย
待て待て待て。この
ไม่คุยกันเลยอ่ะ
おい、俺様に活躍させろ。行くぜ。俺様のスピードについてこれるか。はあ。
มันไม่คุยกันเลยอ่ะ
何やってんだよ、渡れ。
รอมันคุยกันอยู่เนี่ย
おい、
มันคุยกันกูถึงจะ
俺が行く。
กูถึงจะจบเนี่ย
待て待て待て。このおい、俺様に活躍させろ。
ไม่งอนกันพี่
俺様のスピードについてこれるか。はあ。
มีป่ะ เหมือนจะมี เสียงเหมือนหนังจีน เอ็น ที อาร์ ไม่ทันล็อตพ่อกันไปเรื่อยไอ้สัตว์
何やってんだよ、渡れ。おい、俺が行く。待て待て待て。この
อืม
渡れ。おい、俺が行く。
กดหูอีกข้าง มันไม่คุยกัน
待て待て待てこの。
หมดแล้วมีแค่นี้ แม่กูเปิดไอสัตว์ ประมาณนี้แหละเอาคร่าวๆ กูอย่าเห็นกลางดึกแล้วมึงตื่นมาคุยกันนะไอสัตว์ เข้าใจไหม ไอ้เหี้ย ไม่กลางดึกแล้วมึงตื่นมาคุยกันนี่กูเหวอนะไอสัตว์ เล่นลำบากลำบากไอสัตว์ปาทิ้งแม่งไอ้เหี้ย ขายต่อไหม